จริงๆในสถานที่ของเราเนี่ย ฝึกโดยตรงเลยนะเนี่ย เราไม่ตื่นเต้นแล้วกับพวกที่ เสพ ความสุขความทุกข์อะไร ที่เห็นทุกวันนี้นะ ผู้มีทุกข์ก็เสพอยู่นั่นน่ะ เสพจนลืมว่าตัวเองจะตายเมื่อไหร่ ติดนะ <laughs> ท่านก็เลยติดภูมิไปเขาติดภูมิไม่ได้ติดชาติเดียวนะ ติดเป็นกับ คือบางคนเรียนเวียนล่างเลยอ่ะ เวียนล่างนานมากเลยอ่ะ มาเกิดเป็นมนุษย์อ้าวพอตายก็ลงข้างล่างอีกละ <laughs> พอเกิดมาเป็นมนุษย์เอาอีกแล้ว ความดีมันก็จะทำใช่ไหม ตายเอาลงข้างล่างอีกแล้ว มันก็เลยเวียนว่าเวียนล่างไง แต่หลวงพ่อท่านบอกให้ไม่ได้ท่านบอกให้เวียนบน รอจังหวะภพชาติเกิดก็เกิด ภพชาติที่ไม่ไหนไม่น่าเกิดก็อย่าไปเกิด เพราะโลกเนี่ยมันเจริญแล้วเสื่อม อย่างเนี้ยน่าเกิดเนี่ยยุคเนี้ย ไม่ใช่เกิดมาเสพนะฮะ <laughs> เกิดมาฝึก ให้เข้าใจไง หยุดชาติหนึ่ง ชาติเนี้ย ทนหน่อยท่านบอกมัน100 ปีแป๊บเดียว